ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชม จี สี่ รุ่นใหม่เป็นรุ่นปี MY ยี่สิบสี่ นะครับ คันนี้เป็น ซี เค ดี นะครับ ผลิตในประเทศนะครับ ราคาถูกลงเยอะนะครับ อันนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ ผมพาไปชมรายละเอียดตัวรถคันนี้นะครับ แตกต่างจากรุ่นนำเข้ายังไง เราไปชมรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำรถ MG4 รุ่น ซี เค ดี นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นผลิตในประเทศนะครับ ราคาจะลดลงค่อนข้างเยอะนะครับ คันนี้ราคาเดิมนะครับอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซี เค ดี แล้วนะครับนำเข้านะครับมาผลิตในประเทศน้ำเหลือแค่ แปดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับรุ่นนี้ครับ เหมือนเดิมทุกอย่างนะเพิ่มเติมคือหน้าจอนะผมพาไปดูทีละจุดนะครับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด เหมือนเดิมนะครับนี่ครับราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับราคาถูกลงมาเกือบแสนหกนะประมาณแสนห้ากว่าแสนหกนะครับนี่ครับ diffuser ด้านหน้าจะเปลี่ยนใหม่นะเป็นสีดำนะครับเหมือนชุดแต่งนะครับอันนี้จะทำมาเหมือนชุดแต่งรอบคันนะครับ ทุกอย่างนะครับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะพร้อม daytime นะครับ two-tone นะครับคันนี้เป็นกระจกข้างสีดำรวมถึงหลังคารถสีดำด้วยนะครับ ไฟท้ายนะครับไฟท้ายสวยมากนะเป็น แอล อี ดี แบบยาวนะเต็มระบบนะครับรุ่นนี้ไฟท้ายดูครับ เพิ่มเติมคือในรุ่นที่เป็นรุ่น ซี เค ดี ผลิตในประเทศจะมีตัวที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับนี่ครับ ดูไฟท้ายครับเป็น แอล อี ดี ยาวมากนะครับนี่ครับที่ปัดน้ำฝนมาแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่เรียกร้องกันมานะครับสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับเป็นรุ่น ท็อปแต่เป็นในถ้าเป็นในรุ่นใหม่นี้เป็นรุ่น D เป็นรองท็อปไปแล้วนะครับ นี่ครับเป็น iSmart นะครับสามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับส่วนของแถมนะครับนี่ครับมีให้จัดเต็มนะครับเซ็นเซอร์ด้านท้ายมีให้ทั้งหมด สี่ จุดนะครับรวมถึงตัวกล้องนะครับกล้องจะมีให้รอบคันนะครับ diffuser นะครับนี่ครับ diffuser ด้านล่างซ้ายล่างใหม่หมดนะครับสวยมากเหมือนติด skirt นะครับอันนี้จะเป็นตัวชาร์จฉุกเฉินกับตัว wall charge นะครับ จะมี wall charge ได้ด้วยนะครับฟรีค่าติดตั้งนะครับรุ่นนี้นี่ครับ อันนี้เป็นสีเปิดตัวในรุ่นใหม่ ซี เค ดี นะครับผลิตมาในประเทศนะครับเป็นสีส้มค่อนข้างสวยนะครับต้องมาดูตัวจริงนะครับผมว่าสีนี้สวยมากแต่งใส่ล้อค่อนข้างสวยนะครับ นี่ครับ ยู เอส บี นะมีให้นะเบาะเหมือนเดิมนะเบาะ two-tone นะครับ ตัวนี้พับได้นะครับส่วนด้านในนะครับด้านในจะเพิ่มเติมนะครับอันนี้จะเป็นตัวเบาะไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับสี two-tone นะครับแอร์แบ็กหกใบนะครับระบบ multifunction นะครับระบบเตือนจุดอับสายตาครบหมดนะครับนี่ครับด้านข้างจะเป็นสีครีมนะครับเป็น two-tone สวยมากรถ รุ่นนี้ปรับปรุงออปชันค่อนข้างสวยนะครับนี่ครับหน้าจอเป็น แอล ซี ดี นะครับตัว ปรับ อุปกรณ์ต่างๆใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับรวมถึงตัวเบรกมือแบบไฟฟ้านะครับอันนี้จะเป็นตัวปรับลดแสงให้อัตโนมัตินะครับเวลามีไฟหลังนะครับข้างหลังนะครับเปิดไฟสูงมาสาดเข้ามาจะตัดให้นะครับนี่ครับแอร์แบ็กมีให้ทั้งหมดหกตำแหน่งมีม่านนะมีเบาะด้านข้างนะครับ นี่ครับหน้าจอใหม่นะครับขนาดใหญ่ขึ้นนะครับสิบสองนิ้วนะครับ การใช้งานค่อนข้างลื่นไหลเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับในการเข้า Apple CarPlay นะครับหรือว่าตัวการ หาตัวจุดชาร์จรถก็ง่ายนะครับ การฟังเพลงทุกอย่างนะครับดูครับ การดูเปอร์เซ็นต์แบต การดับเครื่องยนต์นะครับนี่ครับดูเปอร์เซ็นต์แบตได้ในหน้าจอเดียวได้เลยครับเหมือน iPhone นะครับ สามารถเลื่อนลงมาได้นี่ครับ เลื่อนลงมามีฟังก์ชันต่างๆนะครับ ระบบคืนไฟนะครับ ตัวดับเครื่องยนต์นะครับ ตัวล็อกประตูจะอยู่ในหน้าจอเดียวทั้งหมดนะครับนี่ครับ สามารถปลดล็อกประตูปิดล็อกได้ที่หน้าจอสัมผัสได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายนี่ครับ พอผมกดเข้าไปนะครับคำสั่งล็อกประตูก็จะแสงไฟจะขึ้นนะครับ ผมว่าตัวไอตัวหน้าจอตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่เวลาการใช้งานนะค่อนข้างง่ายนะครับ นี่ครับ ตัวคืนไฟเกียร์ไฟฟ้านะครับ Wireless Charger นะเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับรุ่นนี้ ครบนะครับ คันนี้ผมว่าผลิตในประเทศราคาลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับนี่ครับ ตัวใส่ของนะครับ รวมถึงนี่ครับ หน้าจอสัมผัส ผมว่ารุ่นเวอร์ชันนี้ค่อนข้างที่ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ การดับเครื่องยนต์ในสวิตช์เดียวทั้งหมดนะครับ นี่ครับ รถสวยมาก ใครสนใจนะครับ อยากได้รถรุ่นนี้นะครับ แคมเปญอยู่เดี๋ยวเข้ามาถามได้ที่ลิงก์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ